สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักทุกคนวันนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการควบแน่นนะครับ ควบแน่นกิ่งนะครับ กิ่งอะไรก็ได้นะครับผมที่เพื่อนๆมีนะครับ ที่เพื่อนๆอยากควบมันนะครับผมอยากปลูกมันนะครับ ครับมาดูครับวิธีง่ายๆครับผมการควบแน่นนะครับผม ที่หนึ่งก็คือเรานำดินมานะครับ ดินอะไรก็ได้นะครับผมที่ ถ้าจะให้ดีก็เป็นดินที่ว่า มีปุ๋ยด้วยนะครับ ปุ๋ยที่ว่าแบบ มีขี้นกมีขี้ไก่มีอะไรต่างๆนานานะครับผม นะครับ ดินที่ดีนะครับแล้วก็เราก็ อัดดินนะครับผมกดดินให้มันแน่นในภาชนะของเรานะครับผม ที่เราต้องการจะควบมันนะครับ กดให้ดินให้มันแน่นนะครับผม ครับส่วนผมก็ มา ควบแน่นกิ่งนี้นะครับผม ครับเดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันนะครับ ครับง่ายๆเลยครับผมเดี๋ยวผมจะวางกล้องนะครับ ครับผม ดินนะครับดินถ้าว่าดินมันแน่นนะครับผมดินมันจะแน่น มันจะไม่หล่นออกมานะครับผมทำให้มันแน่นเลยนะครับ นะครับวิธีที่สองก็คือ ครับเราเสียบรูไปนิดนึงนะครับผม ครับเปิดรูนะครับผมเปิดรูที่เราจะเสียบกิ่งนะครับ แล้วเราก็นำกิ่งมานะครับผม เสียบเข้าไปเลยนะครับ แล้วกิ่งเราก็ดึงเปลือกตรงนี้ออกนิดหน่อยนะครับผม ดึงเปลือกกิ่งออกมานิดหน่อยนะครับ เพื่อจะให้รากมันออกมาเร็วนะครับถ้าจะให้ดีเราก็เอากิ่งไปแช่น้ำยาเร่งรากก่อนก็ได้นะครับ ครับถ้าใครอยากแช่นะครับผมส่วนผมก็คือไม่แช่แล้วครับผม ผมปักเลยครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมก็เลยปักเลยนะครับ ครับเราต้องดูดินของเราด้วยนะครับ ว่ามันแน่นหรือเปล่านะครับ ครับอัดดินให้มันแน่นเลยนะครับผม ผมดินมันแน่นนะครับผม เหมือนไอติมนะครับไอติมอะไรเดลิเวอรี่นะครับผมทำให้มันแน่นนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำถุงภาชนะนะครับถุงอะไรก็ได้นะครับผมที่เรามีนะครับผมเอาจากในบ้านของเราเลยครับผม ครับ แล้วก็ ใส่เลยครับผม เราใส่ไปเลยนะครับผม